เนี่ยมาแจ้งข่าวเขาว่าติดบ้าน AF แล้วจะมาบอกเขาว่าจะไปแล้ว แต่จะบอกเรื่องความรักที่เรามีต่อเขา จะมาให้คำสัญญา สิ่งที่คุยกับพี่โดนัท3อันต้องทำให้ออก ให้ออกเป็นทั้งความรู้สึกและคำพูดให้ได้ พร้อม action
เธอ
ว่าไง
เราติด AF แล้วนะ
เธอเกรงมากเลยอ่ะ
ห้ามหลุดต้องโลกนี้มีแค่เราสองคนจนกว่าจะสั่งคัด
เราตื่นเต้น3 เดือนต่อจากเนี้ย เราก็คงจะไม่ได้อยู่ดูแลเธอแล้วล่ะ
เวลาเธอพูดกับแฟนนะพูดอย่างนี้หรอ
คือยืนไกลกับแฟนมากเลยนะ
ขอนั่งได้ไหมกังโก
อะไรนะ
ขอนั่งได้ไหม
ได้ก็ไปลากเก้าอี้มานั่งข้างเขาก็ได้
โอเค โอเค เอาใหม่เลยนะครับ
ได้สมาธิให้ได้ เชื่อก่อนนี่สมาธิยังไม่มาเลยสมาธิเราไม่ทำเร็วขนาดนั้นหรอก รอ action ดีกว่า Action
เธอ
ว่าไง
เราติด AF แล้วนะ
จริงเหรอ
ไม่ได้ยินค่ะ
จริงๆ
นานไหม3 เดือน
3 เดือน เธอรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ เคยดูปะ
ก็3 เดือนตอนนี้เราก็คงจะไม่ได้ดูแลเธอ
ผู้หญิงสวยเยอะปะ
เห็นสิ
ผู้หญิงสวยเยอะหรือเปล่า
เยอะแยะเลย
หน้าตาดูมีความสุขนะ เราจะนอกใจปะเนี่ย
ไม่หรอก ต่อให้ผู้หญิงอีกกี่ร้อยกี่ล้านคนบนโลกเนี่ยมันก็ไม่เท่าที่ นั่งอยู่ตรงหน้าเรานี่หรอกเพราะมีคนเดียวบนโลก
ไม่เชื่อ
จริงๆก็ดูแลตัวเองด้วยนะ3 เดือนเนี่ย ที่เราไม่อยู่
ไม่เชื่อ
เราจริงจังนะ
ไม่เชื่ออยู่ดีอ่ะ
ก็ยังไม่เชื่อ
ผู้หญิงต้องเยอะแน่เลย AF อะ
เยอะ
แล้วอยู่ด้วยกันตั้ง3 เดือนอย่างนั้นนอนอยู่ด้วยกันบ้านเดียวกัน โทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้
แล้วยังไงต่อ
ไม่รู้แต่ก็ต้องทำให้เราเชื่อก่อน
ไม่ว่ายังไงอ่ะ เราสัญญาว่า ผู้หญิงคนไหนก็ไม่ สามารถเปลี่ยนใจเราได้ เราสัญญาว่าเราจะไม่เปลี่ยนไป เราจะกลับมา เราจะเป็นเหมือนเดิม เราจะเป็นอย่างเงี้ยเราจะรักเธออยู่อย่างเงี้ย แค่เรากลับไปเราไม่เจอหน้าเธอเราก็คิดถึงเธอมากแล้ว
แต่ถ้าเกิดชนะล่ะ
ถ้าเกิดชนะ เราก็จะอย่างเงี้ยเราก็จะยังรักเธออย่างเงี้ยเราก็จะอยู่ด้วยกัน
ไปร้องเพลงให้ฟังสิ
ยืมแล้ว
ถ้าร้องเพราะจะโหวตให้
อย่าลืมความรู้สึกนะ
ยืมรองเท้า รองเท้า ยืมรองเท้าหน่อย ขอบคุณครับ
พลังส่งให้ถึงนะ
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไรต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปลหรือน้อยลงไปเธอรักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้ จะต้องรอไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทางจะไกลแค่ไหนก็อดทน เพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปลหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ทุกครั้งชีวิตต้องเจออะไรกันแต่ทำไมเธอทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงอายที่เธอคนเดียวจนตาย
สัญญา
โอเค
เป็นไงเพื่อนวิจารณ์
เชื่อไม่เชื่อ
เขิน
เชื่อไม่เชื่อจริงๆเอาจริงๆ
เอาความจริงครับเอาความจริงเลย
พี่เกือบเชื่อช่วงท้าย
เกือบเชื่อใช่ไหม
ช่วงท้ายดีช่วงท้ายดีช่วงแรกเกรง ช่วงท้ายพอเริ่มมีแบบพยายามสัญญา
อันนี้จริงๆอยากให้บีมร้องท่อนที่เขาร้องเพราะว่าปัญหาของพวกเราคือช่วงที่ตัวเองไม่ได้ร้องอ่ะส่งอารมณ์ความรู้สึกไม่เป็นว่าจะส่งยังไงดีตอนที่ไม่ได้ร้องอ่ะซึ่งจริงเมื่อกี้พอตอนท้ายๆเห็นช่วงที่โดนเขายึดไปช่วงที่ร้องไม่ได้ก็คือมีอารมณ์จะส่งแต่ว่าส่งไม่ได้หลบตาดีกว่า
เขิน
หลบตามองข้างล่างดีกว่า
เขิน
มันต้องทำให้ได้มันต้องต่อเนื่องคือต่อให้ไม่มีมันก็ต้องส่งต่อไปมันร้องอยู่ข้างในความรู้สึกมันต่อเนื่องมันไม่หลุดน่ะ
เมื่อกี้เพื่อนเชื่อไหมอ่ะ
เอาเรื่องจริงเลย
เอาเรื่อง
พี่
ช่วง
จริง
นันว่าไง
หลังๆก็เหมือนจะ
พี่เอว่าไง
ตอนแรกเขาเก่งตอนแรกเก่ง
เหมือนจะได้
เก่งๆใช่ไหม
มากมาก
ดูเกรง
มากด้วย
เก่งมากเป็นคนไม่รู้สำหรับพี่เทนเก่งช่วงเนี้ย ตรงเนี้ยเก่ง
ตอนแรกอาจจะเหมือน
มันทำไมนะ
มันดู
มัน
เขิน
เกรงคอ
ดูเกร็งช่วงคอค่ะ
ก็ช่วงมันเล่นกับพี่ไงมันก็เลยรู้สึกแบบแต่มันไม่ได้ไงมันต้องเห็นพี่เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่พี่โดนัท
มีอะไร
แต่ถ้าเราเล่นกับเพื่อนเราก็จะแบบ
มันก็จะรีแลกซ์ไปเพราะขึ้นไปยังไงคนข้างบนก็ไม่ใช่เพื่อนเราอยู่แล้วอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย มันมีนะช่วงที่เราเกือบเชื่อพอเริ่มเทนเริ่มแบบสัญญาจริงๆอะไรเงี้ย เทนต้องแบบแต่
เราเป็น
ใช่ต้องเอาปิ่มมา
มันเทนห้ามรอให้เพลงมันผ่านไป1
เขินเลย
นาทีแล้วเทนค่อยแบบ ฮึดขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วเวลา จะทำอะไรทำให้มันชัดให้มันหนักแน่น ในคำสัญญา
มา เอาไงซอฟใหม่หรือว่า
คนต่อ
ต้องไปแก้ด้วยตัวเองเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเพื่อน
ตัวเอง
เพื่อนจะไม่ได้ทำ
มันจะไม่แต่จริงๆอ่ะข้างในมันจะไม่ได้ทำด้วย
เอาเร็วคนต่อไป